อืม One you want me say Korea what?
하나, 하나,
Hana
하 나.
Hana Hana Wait, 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 get paper. I get paper. อ้าวปากกาอยู่ไหนวะเนี่ยเออบ้านมีปากกาอืม
아, sorry, sorry. 하나, no, no, no. One, one. 아, 아니다. 일, 일, 일.
ข้อที่หนึ่งนักเรียนมาเรียนภาษาเกาหลีกันนะกันนะคะ หยิบปากกาและสมุดด้วยค่ะ Get on paper and write down. โอเค Write down สิบคำวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเขาจะมาเมืองไทยเมื่อไหร่ไม่รู้ผมต้องเรียนรู้ไว้ก่อนนะครับ One.
아, 오케이. 하나, 하나, no. 어, wait, again, again, again. 일,
อิว
일, 오케이. <coughs> 일,
อิว อิว
이,
จดยังไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะอิว อ e อะไรวะแป๊บนึงนะ Again, please. อิว e
일, 일.
What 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 say?
I L, 일,
อิวอืมอิวอ่ะ
이,
E อืม
삼,
ซ้ำ
삼, 삼.
ซ้ำจดกันยังเนี่ย Get a paper and write down
일, 이, 삼.
paper. อ่ะอิวอีซ้ำ
오케이. 일, 이, 삼, 사,
จ้า รอด
사, 사,
นะ
사.
ซอโซ่แล้วบวกชอช้างไปจากซ่าเป็นซาชาซาชาซาชาซาซา
야, 야, 사, 사.
บอกว่าใช่อีกแล้วเนี่ยอิวอีซ้ำซาชาซาชายาซาชายา
사.
อืมซาบวกชอช้างแป๊บแป๊บเวทเวทอ่าซาบวกชอช้างเป็นซาซาอ่ะซาซาชาชายาชา
오 케이. 사.
อืมเกิดมีเกิดอ่ะต่อ
일, 이, 삼, 사, 오.
อีอีสามซาซาซาชาอูอืม
오. 야, 오, 샤, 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 샤. 오.
อืมอู
오, 육,
ยู
육.
ยู
오케이.
seven
칠.
seven seven เหรอ seven
No, no, 육, 육,
อ๋อโอเค you
칠,
ฮะ
칠, 칠.
ชื่อชื่อแต่ชื่อแต่ใส่โอเคชื่อเพื่อนๆฟังแล้วทำตามชื่อแต่ให้ใส่เหมือนงูพ่นพิษไปด้วยเป็นชื่อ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 ยะ
칠, 칠.
ชื่อชื่อชื่อแล้วก็ชื่ออ่าโอเคชื่อชื่อ
No, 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 칠, 칠, 칠.
ชื่อชื่อ
칠, 칠,
อ่ะสรุปชื่อหรือจื้อเนี่ย
칠.
ชื่อชื่อชื่อแต่ละคนก็เขียนมาไม่เหมือนกันสักคนเลย
Children, children, chill, chill, children, chill.
ชื่อ ชื่อ ชื่อจังชื่อจัง
Chili, chili sauce, chili sauce, chill.
ชื่อ
Yeah, chill, chill.
อืมชื่อชื่อชื่ออืมต่อ
팔,
พระหืม
팔, 팔,
ไพ่
팔.
ไพ่
오케이. Follow 팔, 팔, follow 팔.
คนยากเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับสาวสอนต้องไปเลยอืมต่อ
구, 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 구,
คู่
구.
อืมคู่คู่อืม
십,
ฮะ
십,
เหมือนกันเหรอ
십. Yeah, 십,
สิบ
십.
อ้าวชิป
Yeah, 십.
ชิปอืมอ่าดีเพื่อนๆน่ารักกันจังเลยโอเคอิวอีสาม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 
<laughs> 오케이.
ซาซาเอออูยูชื่อไพ่คู่ชิป
โอ้เก่งจังเลย
อืม
อ่ะ and next สิบสิบสิบอ่ะ ten สิบ
อืม
next สิบเอ็ดสิบอีสิบสามสิบสี่ yeah again อ่ะ same
อ่าโอเคบอกรักอ่ะบอกรักพูดยังไงบอกรักอ่ะ
ผมรักค่ะ
เออบอกรักอ่ะแบบเรียนเกี่ยวกับบอกรักบ้างอ่ะเบื่อนับเลขแล้วอยากเรียนบอกรัก
ผมรักค่ะฮะ
อืมบอกรักอ่ะ
What What do you mean?
อ่ะผมผมรักคุณโคเรียซิ
ผมรักคุณ
อืม
ผมรักคุณผมรักคุณ
อ๋อคุณเรียอืม
어, 어, 아, ผมรักคุณ 아, 조, 아, love, love, love,
อืม
어, 사, 사랑해.
อ๋อง่ายแค่เนี้ยสารังเฮ
Yeah.
สารังเฮ
사랑해, 좋아해,
สารังเฮ
사랑해,
เออสารังเฮ
사랑해,
เออสารังเฮ
사랑해.
อืมสารังเฮ
<laughs>
สารังเฮ
사랑해.
เออสารังเฮ
<laughs>
อืมสารังเฮ
어, 사랑해.
อืมจริงๆ
Same.
เออ
Yeah, yeah. 자, 잘라쿤, 잘라쿤.
นี่บอกหรือถาม
다.
อันนี้บอกหรือถาม just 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 now you say
잘라쿤
เอออันเนี้ยบอกบอกหรือถาม
사랑해.
응?
อืม ทาปากก่อน ปากซีดเว้ย อืม เติม อย่างนี้ต้องเติม อืม we are same แต่ฉันสวยกว่าคุณ เออ 사랑해 กามิน
아,
อืม
사랑해.
Yeah กามิน
Yeah.
사랑해 อ้าวถามอะไรอ่ะ
<laughs> 찰리,
อืม
너 나 사랑해?
ดอดาสลังเก
아, 오케이.
ดอดาสลังเกซอดาสลังเฮ
너, 너 나 사랑해?
ดอดาสลังเฮ
Yeah.
ยา
You, me, love?
จริง
You, me, love?
จริงจริง
Oh, really?
จริงจริงไหม
찡찡?
เออ จริงจริงป่ะ
Oh.
จริงจริงป่ะ
Oh.
หรือไม่ต้องรอถึงมาไทยก็ได้ จริงๆเปล่าอืมโหชอบจังเลยคุยแบบนี้เขาไม่รู้เรื่อง ค่อยไปรู้เรื่องทีหลัง อืม
오, 찡찡?
อืม นี่หลายคนยังไม่คนที่เข้ามาใหม่หลายคนยังไม่รู้อายุกามินนะกามินกามินเอ่อ my เอ่อ friend Thailand need to know how old how old are you how how old how old how old
How old are you? Me?
yeah yeah yes yes yes
Me?
อืมอืมอืม
thirty-one.
อืมเขาสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ แต่ว่าเขาหน้าเด็กมาก เหมือนคนอายุสิบเจ็ดสิบแปดเลยนะ หลายคนนึกว่าเขายังอายุเด็กมากๆ เท่าผมนั่นแหละ เขาเรียกว่าพรมลิควิด อืม แบบที่คนบอกกันกล่าวกันไว้ว่าพรมลิควิด you we are same old um สามสิบเอ็ด
삼십일.
ทำไมคุณนับเลขเก่งจังเลยอะกามิน
야?
ทำไมคุณนับเลขภาษาไทยเก่งจังเลยอะ
쟁장로이?
เออทำไมคุณนับเลขภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาไทยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะ
야,
เออหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสน
야.
เออทำไมคุณเก่งจังเลย
쟁장로이?
เออทำไมคุณเก่งจังเลยสิบหมื่น
สิ่งหนึ่ง
one million one million one million same
One million? One million? หนึ่งร้อย
หนึ่งล้าน
อ่ะหนึ่งล้านอ่ะหนึ่งล้านโอเค
ทำไมเก่งจังเลยทำไมนับเลขได้อ่ะทำไมคุณนับเลขได้
เอ๊ะ
ผมลิควิดทำไมคุณถึงนับเลขได้อ่ะกามิน
아, 나, where, where, my, my naughty. Okay.
ทำไมอะผมจะแกล้งคนอ่ะผมมีความสุขอ่ะเพราะว่าคุยหลังไมค์เราคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วครับผมก็อยากมาคุยแบบไม่รู้เรื่องบ้างอะครับให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะขิงอ่ะผมเป็นเจ้าของไร่ขิงกามินกามิน you you say follow Charlie กามิน you say follow me you say follow me ฉันเป็น
แชมเปญ
เจ้าของไร่ขิง
อ่าอีกที
ฉันเป็น
แชมเปญ
เจ้าของไร่ขิง
เจ้าของใครหิง
ไร่ขิง
ใครหิง
เออ you อ่ะเจ้าของไร่ขิง me we are same กามินผมก็เป็นเจ้าของไร่ขิงฉันเป็นเจ้าของไร่ขิง
ฉันเป็นเจ้าของ
ไร่ขิง
ไลคิง
อ่าพวกเราสองคนอ่ะขิงเก่ง
ฉันเป็นเจ้าของไลคิง
อืม you อ่ะ you อ่ะขิง number one อืมฉันอ่ะขิง number two
ไลคิง
ขิงทั้งวันทั้งคืนขิงกันมาเป็นเดือน <laughs>
<laughs>
อืมอ้าว you ขำอะไร you ไม่เข้าใจอ่ะอืม
ไม่เข้าใจ
น่ารักจังเลย
นี่
อืม
you me 찰리 음, 아, 음, 음, 왜,
อ่าคำถามมามาแนวมาแนวนี้อีกแล้ว
나 젤리 있어. 네.
ฉันมีเยลลี่
เออ
<laughs> 액팅, 리액션, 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 crazy reaction, oh my god. Wait, wait, wait. Why you ready? Yeah, very small jelly.
อืม
찰리,
Yep.
이거, 이거 잠깐만, 잠깐만, 잠깐만.
กะละมังฉันมีกะละมังกะละมัง
이거 좀,
Yeah we are
ฉันรู้สึกกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้
No มาถึงขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วอืม
아, no, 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 no. 시리, 시리, no, 시리. 어, No shrimp. Uh, before no shrimp. Ah, here, here.
หัวใจของฉันกำลังแข่ง
อืม
Hmm.
Yeah. Wait, wait. กี่คนดูอยู่คุณอยู่ห้องฉัน two five point four k ห้องคุณกี่คน ตอนเนี้ย กี่คนบอกหน่อยดิ ผมจะบวกลบคูณหารหน่อย สี่หมื่นบวกสองหมื่นห้าหกหมื่นก็แค่หกหมื่นคนเอง Please I don't eat jelly jelly.
You want jelly?
Yeah. ตอน
Okay. Wait.
ก็แค่เจ็ดหมื่นคนดูเอง
응.
อ้ำ
อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อยกำเมนห้องฉันจุดพลุกันตุ้มตามเลยตอนเนี้ย อืม
อร่อย
น่ารักน่ารักน่ารักอืม
น่ารักน่ารักน่ารัก와, 찰리 veryน่ารัก
อืมอืม
아, 진짜 웃겨. 찡찡, 찡찡, 사눅, 사눅.
ไหนไว้ก่อนแก้เขินอืมแน่ Now we not funny. I ask you again, Gamin. We
We
we start now.
what? Start?
Start. <laughs> No. See again same. When you come Thailand. <laughs> อืม
เกี่ยวกับอะไร
อืมน่ารัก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 
Here. Mm.
อ่านั่งมองคนสวย ว้าว น่ารักจริงๆ ดูลูกกระตางเขาเลย
Yeah. Mm.
Yeah. And we have John.
Yeah. Uh, you and me same.
Ah, we have some John.
Jump,
John.
jump,
John.
jump,
John.
jump. Here, jump.
<laughs> ไหนมันซูมยังไงผมจะซูมมั่งอ้าวไม่เห็นซูมได้เลย สวยจัง
สวย สวย
เนี่ยผมนั่งคุยเงี้ยทั้งวันผมก็คุยได้อ่ะเออ
Don't go watermelon girl, don't go Charlie. You 상원
อืมไม่ได้ยินอ่ะ
상원
ignore ignore อืมไม่ได้ยินเลย What you mean? แหลก
땡모 땡모
แหลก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 ออกออก my channel
You you <laughs> you robot
แหลก แหลกแหลก
now?
แหลก
No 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 lag. You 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 listen.
แหลก What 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 you say again please I ไม่ได้ยิน
땡모 girl no no
แหลก
don't.
แหลกแหลกแหลกตายแล้วพูดเห็นนะ I I see future แล้วเนี่ย ตาย ให้ลืมมันแหลกอยู่แหลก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 
Oh, watermelon, watermelon girl, don't go.
แหลกแหลกแหลก What my phone um my phone broken แหลก
You
my my my
<laughs>
my my เนี่ย
you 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 see me. You you no leg. You don't leg.
no no just just now I สีไม่ได้จริงๆเมื่อ กี้
You you no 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 no. You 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 listen. You 갱짱 너이 you 갱막막. You 아 your ear your ear 갱막막.
อ๋อโอเคโอเค now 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 internet okay now my internet
Yeah.
yeah yeah yeah
빨 리 땡 땡모 땡모 땡모가
กะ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 เฮ้ย wait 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 I I I talk with my friend เฮ้ยคุณเดชไอ้คุณเดชเฮ้ยคุณเดชคุณเดชแอบดูอยู่เหรอ เออคุณเดช I see future I see future คุณเดช
찰리
Who Who
My boyfriend.
Your boyfriend
Yeah.
Wow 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 Your boyfriend
Yeah.
Really
Yeah.
โอ้เอ้ย
<laughs>
Wait, wait, wait. Next month, next month you come Thailand, you we are same. ฉัน I I จะ make up กามิน ชาลี make up กามิน โอเค
Me, me, you?
No, no, I make up for กามิน โอเค
Yeah, okay, okay, okay. Good.
อ่ะ
เก่งจังเลย Ah, I want to. Yeah. You make me,
สวยมาก
make on me?
Yeah.
Okay.
อืม
Good.
ฉันจะทำให้ดีที่สุด เพื่อนๆรอดูได้เลย โอ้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  I want I'm hungry, I want eat jelly. Oh, please, please. ไอ้ขุนเดชดูไว้ เอ็งอะลูกสอง แต่เอ็งอะสู้ข้าไม่ได้หรอก อืมโชว์ขุนเดชกามิน
You want it?
Yeah.
Okay.
ขุนเดชเฮ้ยอ้ำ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 ฝรั่งงง ไอ้ขุนเดชงง
Oh.
My friend ขุนเดชตอนเนี้ย มันบอกว่าสองคนนี้มันทำอะไรวะ เอออายขุนเดชอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวมันก็ผ่านไป Hey ขุนเดช I will love for you, you and me, you you um my friend, my friend, my friend ข้าวมันไก่อยากกินผัดไทยหวยแดง you อย่าขำนะว่าคุณไม่รู้เรื่องอ่ะ
That's that's.
อ่านั่นน่ะ My brother มันบอกว่ามันบอกว่าฉันเป็นน้องชาย ใช่ อืม we we are same กามิน เราอะเป็นเจ้าของไร่ขิง you อะเจ้าของไร่ขิง
I liking.
เออ we are same อืม
Mm.
แต่ไร่ขิงคุณอะใหญ่กว่าไร่ขิงฉัน เฮ้ยคุณเด็กคุณเด็ก you come Thailand, you you and me, you and me left for
<laughs>
yeah แล้วก็จะเว้นช่องว่างไว้ให้กามินด้วยแน็กชาลีกามินชาลีจะแรปคือสิ่งที่พูดคือสิ่งที่คิดขุนเดชก็จะแรปเฮ้ยโยทุดาทุดาทุดาส่วนกามินเข้ามาแรป you แรปแน็กไปซักผ้า
เน็กไปสักปาเน็กไปสักปาเน็กไปสักปาเออเออเน็กไปสักปาเน็กไปสักปาเน็กไปสักปาเออเออ Okay? Yeah, featuring
อืม
me. <laughs>
อืมผมไม่กลัวคุณหรอกแน่จริงเอาผงซักฟอกมาเด้เออ I mean, you know, you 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 not you nice, you very good แรป
เน็กไปสักปาเน็กไปสักปาเน็กไปสักปา
อันนี้ขุนเดชรีบเปิดคอมเปิดคอมทำเพลงแล้วเนี่ยตอนนี้ขุนเดชอ่ะเออไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ไปสักผ้าไม่ไปสักผ้าหลอนหลับไม่ต้องนอน
เน็กไปสักปะตุ๊กตุ๊กจ๋าเน็กไปสักปะเน็กไปสักปะเน็กไปสักปะจ๋าเน็กไปสักปะจ๋าจ๋าเน็กไปสักปะจ๋าเน็กไปสักปะเน็กไป
เฮ้ย อ๋อเข้าใจเข้าใจไอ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 เข้าใจ you ไปหาหมอมา แล้ว you กินยาใช่ป่ะเห็นเพื่อนๆบอก you ว่า you ไปหาหมอแล้ว you you อ๋อ I know I know I know
พันนี่สนุกอ่ะ
I know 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 you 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 take medicine yep
Yeah, I, I, I'm eating, eating, eating. I, I need a medicine.
อ่า เข้าใจ
Yeah,
ยา
yeah. <laughs>
ยามันทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้เป็นแบบนี้อืมฉันเข้าใจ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 อืม ไอ้ผมไม่อืม
เออน่ารักน่ารัก
I see I see future I
그죠?
เออฉันเห็นอนาคตของฉัน You and me เออเออฉันเห็นอนาคตของฉันแล้ว You come in
응.
You say follow Charlie okay
Yeah.
and and you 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 make neck
네.
ไม่รอด
My love.
เอ้ย
음. Bye.
แน็กไม่รอด
네. My love.
ไม่รอดซีเรียสซีเรียสไม่รอด
My love.
อืมน่ากลัว I scare scare you อืม
<laughs>
อืม
Why? Why? Uh,
อ้าวไม่งั้นเป็นไรอ่ะเย้อย่างเงี้ยเหรอ
yeah.
เอออืออือ
อืม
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 ไอ้คุณเดชเองก็อยู่ทนดูกับเขาเหรอ
เขาเหรอ
อืมเน็กไม่รอด
네. My love.
อืมฉันเห็นอนาคตแล้ว
넥타이? 아, 아, 다이.
ใน tomorrow
Why, why, why?
อื ม
No, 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 no. You, you, not die.
มี Don't kill me okay Don't kill me.
Don't kill me.
เออ
Don't kill me.
เข้าใจ
เอ๊ะ
อยากซก
มาโอ้ย약속
เออเออ
ไม่เข้าใจ
Don't don't kill me, okay?
Don't don't kill me.
เออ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 
Kill me, care, care. Ah, don't you don't kill me.
เออ
Ah, kill. Ah, no problem.
เออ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 ทำไมต่อไม่เป็นไรแบบดูดูดูน่ากลัวจังเลย you you ต้อง you ต้อง say no problem and you smile อ๋อค่อยโล่งใจขึ้นหน่อยเออ
<laughs> Ah, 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 sorry, sorry, no problem. Charlie, no problem.
เออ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 
I don't kill you.
โอเคขอบคุณครับ thank you thank you อาริกาโต
Yeah. Thank you,
ไซมา
thank you. ありがとう、ありがとうございます、チャーリー。
น่ารักจังเลยคุยกันแบบไม่รู้เรื่องแบบเนี้ยมีความสุขจังเลยไม่มีใครบังคับเราได้นะครับถึงจะบังคับเราได้แต่ก็อืมกูโดนบังคับอยู่หลายทีอยู่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรความสุขของทุกคนความสุขของกะทิอืมเคยดูป่ะหนังอ่ะอ้าวอย่างเงียบดิคุณไม่เข้าใจภาษาไทยเหรอ You can speak Thai come in
Yeah, Thai.
พี่ไก่อย่าอย่าให้มันเข้าตานะแสบอืม Come in.
I mean,
When you you ปิด live your channel, you go sleep, okay?
yeah, okay.
อืม Seriously, come in.
Don't worry. Thank you.
Yes, sir.
Yeah, thank you, 약속.
Okay, after we talk, you go to bed, okay?
Yeah, okay.
อืม Wake up. อืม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  okay.
<laughs> Okay, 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 เข้าใจ
อ่าอะไรอ่ะ
Yeah,
อ้าวไม่ทันละอะไรวะ
yeah,
อ่าอ่า come in.
yeah.
One person.
One person?
No, don't ตกใจโอเค one person. Yeah.
Yeah, อ่าเข้าใจเข้าใจ
อืมน่ารักมาก
No problem.
ว้า
Don't worry.
ครับ
My heart, my heart only on. Oh, oh, oh my God.
จุ๊บจุ๊บ
Ah.